นี่ก็คือต้นอ่อนหัวไช้เท้านะคะ เราเพาะเอาไว้ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ เราบ่มไว้เมื่อวันที่ 7 เดือน 12 แล้วเราก็ตัดไปกินบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเท่านี้ เราก็จะมาปลูกเป็นหัวไช้เท้าละ ตอนนี้นะคะ เราทำดินขึ้นมาให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ พวกเศษหญ้าอะไรพวกนี้คือ เดี๋ยวเราจะกบไว้ด้านใต้หลุมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ดินที่ของเราเนี่ย มันเป็นก้อนใหญ่ๆ แล้วก็พรวนไม่ได้ค่ะ ก็จะใช้วิธี แปลงของเราก็เตรียมแล้วนะคะ หลักสูตรพ่อป้าป๋า พรมน้ำก่อน
พรมให้ดินมันแน่นก่อน
จ้าเอ๋
ถ้าไม่พรมดินมันไม่แน่นพอเราปลูกไป พอปลูกไปรดน้ำมันก็ลอยหมดรากมันลอยหมด
รากมันจะลอย
เนี่ยแบบนั้นรากลอยหมด
พรมให้ชุ่มก่อน ให้ดินแน่นก่อน และเดี๋ยวเราค่อยเอา ต้นอ่อน หัวไช้เท้าลงดินกัน พ่อลูกปลูกต้นไม้ นี่ เดี๋ยวจะดึงออกมาทีละต้นก่อน มาแล้ว ก็ค่อยๆดึงออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะปลูกลงไป หลุมละ 3 ต้น จิ้มเลย ปลูกเลยครับ เอารากใส่ลงไปข้างใน อันนี้เป็นหลักสูตรของเราเอง ปลูกต้นไม้ปลูกไปเลยนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้ารอดก็ได้กิน ไม่รอดก็ปลูกใหม่ แค่นั้น ไม่มีอะไรยุ่งยาก อย่าไปซีเรียส ปลูกต้นไม้อย่าให้เครียดนะคะ ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกไป3ต้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเขาเป็นขึ้นมาเราก็ค่อยมาเลือกต้นที่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวไปปลูกก่อนนะ นี่ครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะครับ นอนแอ่งแมง เดี๋ยวลองดูครับ ว่าจะเป็นหรือไม่เป็น ถ้าเป็นก็ฝีมือคนนี้เลยนะครับ ฝีมือคนรดน้ำ <coughs> มองกล้องหน่อย
มันกดต่ำไปหน่อยว่ามันลากมา ต้องกดให้ลึกลงไปหน่อย
โอ้ยต้นหักแล้ว
มันลอยไปต้องให้จมลงไปอย่างนี้
อ้าวอ้าวอ้าวรอดไม่รอดก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อย่าไปซีเรียส วันนี้ก็มาปลูกให้ดูก่อนนะครับ ตอนปลูกก็มันจับกล้องไม่ได้ มือเลอะเทอะหมดเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาอัปเดตให้ดูว่า มันตั้งต้น หรือว่ามันนอนล้มแผะ <laughs> ปลูกเกษตรอย่าซีเรียส ปลูกต้นไม้อย่าไปเครียด ถ้าไม่เป็นก็ปลูกใหม่ ถ้าตายก็ปลูกใหม่ ถ้าเป็นก็ได้กิน แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
มาอัปเดตตอนเช้านะคะ เหลือกี่ต้นเนี่ย นี่หนึ่งหลุม นอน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 สองหลุม อุ้ยสามหลุมได้อยู่สี่หลุม ห้าหลุมหกหลุม หกหลุม เจ็ด เจ็ดหลุม แปดหลุม เก้าหลุม 10หลุม อ๋อ10หลุมจาก11หลุม11หลุมจาก20หลุม พอใจพอใจละ 50%โอเค เดี๋ยวไว้รอโตกว่านี้จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ
ก็ขอบคุณที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปนะคะ เป็นการปลูกหัวไชเท้าครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงก็จะมาอัปเดตเพิ่มนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แต่ถ้ามีข้อติชมตรงไหนก็ยินดีรับฟังนะคะ เพื่อพัฒนาต่อไปค่ะ